สวัสดีครับวันนี้มารีวิว จิกเซอร์นะฮะ L แปด นะครับ ของร้าน พี่โมนะฮะ รับทำ crash bar นี่ฮะหน้าร้านเป็นอย่างเงี้ยฮะ crash bar ชื่อดังฮะย่านร่มเกล้านะฮะ สนใจติดต่อ crash bar ทำ crash bar โทรหาพี่โมได้เลยฮะ นี่ฮะ เบอร์โทร นะฮะ ครับวันนี้ wrap โช้คทองนะฮะ โช้คทอง L แปด นะครับ จะเป็น วันนี้ นานๆทีได้มาได้เจอฮะ กันแข็งเอ้ยซับแทงเจ้าของรถ ไม่ทำครับ <laughs> โอเค ก็จะประมาณนี้ฮะฝากไว้ด้วย ครับผม รบกวนติดตามด้วยฮะ